สวัสดีครับมาหาต้นไม้ไอ้ทุเรียนเอาทุเรียน <laughs> มาอีกแล้วรอบสามแล้ว
มูซันคิงบ่
มูซันคิงเอาไปแล้วอยากได้หมอนทอง
อ่ามอมทองฝั่งนี้
หมอนทองอันไหนแบบไหนแบบ
อันนี้ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทอันนี้เจ็ดสิบบาท นี่เจ็ดสิบบาทเยอะ
เจ็ดสิบบาทเหรอ
อืมมีเจ็ดสิบบาทมีสองร้อยห้าสิบมีร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
โอ้เยอะเนาะรอบนี้รอบที่แล้วไม่เยอะเนี่ย โอ้
ในอาไทยสองร้อยห้าสิบได้ไปปลูกเนี่ย
นี่เราสองร้อยห้าสิบเอาต้นน้อยๆต้นไม่ใหญ่
เนี่ยสองร้อยห้าสิบ อืม
ราก เก็บสวยๆตรงแถวไหน เนี่ยได้ต้นไม่ถึงร้อยพี่
ก็มีเจ็ดสิบบาท
ตรงไหนเนาะ
เนี่ยพวกนี้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเนาะ
ถุงเล็กอ่ะ
ถุงเล็กเนาะเอาไปเลี้ยงเอง
อย่างนี้
รอดไม่รอดแล้วแต่ ไม่เสียใจ
มันอยู่ที่การดูแลมากกว่านะ
ใช่มันอยู่ที่การปลูกเนาะดินดินปลูกเตรียมดิน
อืม ดินกับน้ำ
เตรียมดินอันนี้ ทุเรียน หาใบใหญ่ๆใบแบบไหนใหญ่ๆลุง เขียวๆใหญ่ๆนี่เนาะลง
ใบใหญ่ๆใบแข็งๆ
นี่เนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นี่เนาะเจ็ดสิบบาทใช่ไหมรากเดินดี
รากยังไม่เต็มถุงหรอก
ไป รากไม่เต็มถุงใช่ไหมไม่ต้องตัดใช่ไหม
อืมตัดไหมไม่ตัดหรอก
ตัดเนาะนี่เนาะพี่ลุงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแป๊บนึง
อะไร อ่า
เดี๋ยวหาดูสวยๆไม่สวยหรอกเอาแบบขี้เหร่ขี้เหร่นั่นแหละ
ตายแล้วจะไม่ต้องเสียดายไง
ใช่
<laughs>
ตายกำลังเสียดายเราต้องไม่ปลูกให้มันตาย <laughs> เราต้องปลูกให้มันรอดนี่ใบใหญ่ๆ
ไม่ได้ เราเราต้องปลูกเป็นแปลงทดลองก่อน
ตึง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  ตึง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 เอาแบบไหนเด้ เดี๋ยวดูต้นตรงๆลำต้นใหญ่ๆ
เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนั่นแหละ
เดี๋ยวดูกันเนาะ โอ้เยอะเนาะรอบนี้รอบที่แล้วผมเอามูซันคิงไปสองรอบแล้วน่ะ
เป็นเป็นไงบ้างมูตรงนี้
อ่ากำลังแตก
ตั้งแต่
รอบแรกก่อนกำลังแตกครบเดือนเนาะมันครบเดือนละ
ใส่ ใส่ใส่ใส่ปุ๋ยกี่รอบแล้วเนี่ย
ปุ๋ยก็ น้ำหมัก
ปุ๋ยน้ำหมักอะ
น้ำหมักดีกว่าผมว่าน้ำหมักดีกว่านะ
ใส่ใส่ ใส่โคลมาแล้วหรอกไหม
โคโลมาผมยังไม่ได้ราดเลยมีไหมมีขายไหม
ไม่มีขายสั่งลาซาด้าก็ได้หรือร้านเกษตรไทยก็ได้
คิดว่าพี่มี
เพราะว่าหน้าฝนก็ราดเชื้อราบ้างเหรอผลปุ๋ยหมัก
จะได้ ปุ๋ยหมักน้ำหมักนั่นแหละหมักไว้หมักกอกล้วยพี่ หมักกอกล้วยแล้วกอกล้วยที่บ้านมันเยอะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันก็ดี แต่ว่าเพื่อว่ากลัวเชื้อรา
เชื้อรา ยังกำลังหาอยู่ว่าจะเอาไอโคเดมาหาแถวไหนเนาะ
เอ๊ะร้านเกษตรไทยอ่ะ
ตรงไหนพี่ร้านไหนนะ
ไปฝั่งไอคิวอ่ะ
ไอคิวเนาะ
เขาดูโฮมไอคิวเลยคือ
อือหือ นี่เหมือนกันใช่ไหมนี่เท่าไหร่นะ
ครับเจ็ดสิบบาทเหมือนกันแค่นั้นเจ็ดสิบบาทถุงเบอร์เนี่ยเจ็ดสิบบาท
หาต้นขี้เหร่ขี้เหร่ไป <laughs> ใบเขียวๆใบในใบเขียวๆ ใบใหญ่ๆเขียวๆ อืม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 
เจ็ดสิบบาทตก ไอ สามต้นสองร้อย
ไม่เอาไปต้นเดียวทำหลุมไว้ต้นพอแล้วพี่เรียนเรียนรู้เหมือนกันปีหน้าค่อยว่า
เออ ก็
จะไล่สองไร่
ปลูกเป็นแปลงทดลอง
ไหนพี่ว่าปลูกตรงไหนดี นี่ได้ไหม
แต่ผมชอบ โคนใหญ่
ใหญ่ไหมเนี่ย
ๆเออโคนใหญ่อยู่
ใหญ่นะเอานี่แหละอะ
อืม
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบเนาะ อันนี้ต้นหนึ่งไปเรียนรู้มัน
ครับ เราก็ต้องเรียน
หมูตันคิงน่าจะรอดแหละมันกำลังเดินแต่แต่ตัวหนึ่งกลัวรากมันเนี่ยแต่ก็ยังพยายามเลี้ยงให้มันรอด
ไอ้ ดินนี้ได้ผสมแล้วไหมดินเพียวๆที่เท่าดีตัว
ดินเอาขี้เถ้า นั่นแหละ เอาไอ้เตาถ่านอ่ะ
อืมนั่นแหละ
เตาถ่านอ่ะนะที่เขา
นั่นแหละ ไปผสม
ไม่เขาไม่สนใจอ่ะนะ
แล้วก็ผสมกับดินเรานั่นแหละกองกองนั่นแหละปลูก
ใช่ใช่ง่ายๆเลยนะ
อันนี้แหละคือมันจะ ไปปรับสภาพดินในตัวเลย
ใช่ ปลูกแบบโบราณนะพี่เอาใส่ถุงเนาะ
ไม่ ครับ
โอเคโอเค แต่มูซันคิงน่าจะรอดต้นนึงกำลังเดินอยู่รากเดิน
มัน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 ทน
อืม
ผู้สังเกตทนกว่าหมอนทอง
หมอนทองก็อยากกินคนชอบหมอนทองผมชอบกินหมอนทองนะแต่ยังไม่เคยกินมูซันคิงหรอก
แต่มีคนก็กินเขาบอกว่าหวานกว่าหมอนทอง
อืม รอบนี้พี่เอามาเยอะเนาะ ในสองต้นปีหน้าว่าจะไล่สองไร่แหละถ้าถ้าปลูกผ่านนะ
แต่ถ้าถ้าปลูกเยอะก็เรื่องระบบน้ำก็ต้องถึงนะ
ใช่ต้องทำระบบน้ำขุดทรายอีกลงทุนเยอะพี่เนาะ
ถ้าน้ำถ้าน้ำ อืม
ปลูกทุเรียนไม่ใช่น้อยนะ
โอ้แต่มันลงทุนปีรอบแรกมันก็
เออ
เยอะหน่อยแต่ว่าพอมันได้ให้ผลผลิตมามันคุ้ม
ห้าหกปีมันก็คุ้มเนาะ
โอ้มันก็เสือนอนกินเลยครับเนี่ยขอบคุณครับ
ใช่ ทำไมชาวสวนทำไมถึงรวยชาวนาทำไมถึงจน
อ้าว ก็ลงทุนทุกปีอ่ะ
มันขึ้นทุกปีจากสี่สิบบาทหกสิบบาทแปดสิบบาทร้อยยี่ร้อยห้าสิบสองร้อย
อืม อ่า
ข้าวยังสิบบาทเหมือนเดิมอยู่เลย
สิบบาทเหมือนเดิมแปดบาทสิบบาท
ครับผมขอบคุณครับพี่เดี๋ยวมาดูใหม่จะรอดไหม
ครับผม ครับต้องรอดเลย
รอดเนาะถ้าเราทำเป็น เราทำไม่เป็นมันก็จะไม่รอด โอ้รอบนี้รอบนี้ถูกมากเจ็ดสิบบาท เยอะครับผมทุเรียน เราก็จะหาใบใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ ใบใหญ่เดี๋ยวเราก็จะเตรียมปลูกได้เลย เยอะครับผมทุเรียน ก็มาคุยมาคุยเล่นมันอยู่ที่เราปลูกครับผม ไอ้สองต้นนั้นรากรากมันก็ไม่ดีแต่ผมก็จะเลี้ยงให้มันรอด ในต้นผมไม่ชอบต้นใหญ่เนาะเราชอบต้นเล็กปีหน้าอย่างนี้ก็ยังโอเคนะเจ็ดสิบบาทเอาไปเลี้ยงเองปลูกเอง พวกนี้เขาจะเขาจะตัดแต่งต่อกิ่งแล้วเนี่ยพวกนี้เขาตัดยาก ต้นใหญ่ พวกนี้ต้นแพงต้นสามสามร้อยพันเนาะสามต้นพันดิ อืมประมาณนี้รากประมาณนี้ แต่เราไม่อยากได้เราได้แบบนี้ นี่มันอายุมันเยอะแล้ว อืมประมาณนี้ โอ้ต้นที่สวยเลยต้นนี้สองร้อยกว่าต้นนี้ใหญ่แต่เราชอบต้นเล็ก เราปลูกเป็นเราชอบต้นเล็กครับผมไปแล้วครับพาไปดูปลูกกัน แป๊บๆจะปลูกแบบไหนยังไง ใช้ขี้เถ้านะเศษขี้เถ้า เศษขี้ถ่านนี่ขี้ถ่านไอ้พวกไม่สนใจนะเป็นเป็นเศษถ่านเศษดินผสมกันนะ ได้แล้วเจ็ดสิบบาทสวยๆเลยเจ็ดสิบบาทวาร์ปเลยเนี่ย ว้าวรอบนี้ถูกได้ถูกมาก แวบเลย